สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Buddhaisawan TV ใน episode ที่ 4 นะฮะ อย่าลืมนะครับช่วงนี้นะครับ ปลอดภัยเก็บตัวอยู่บ้านนะฮะ อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะครับ ทีนี้ใน episode นี้จะว่าด้วยเรื่องตัวไปรอบๆ ในขณะที่อยู่ในลักษณะการคุมต่อสู้ ซึ่งใน episode ที่ 3 เราว่าด้วยการคุมต่อสู้นะครับจากท่าตรง คราวนี้เราจะเป็นการหมุนหมุนซ้าย หมุนขวากลับหลังนะครับ เป็นพื้นฐานในการฝึกนะครับทบทวนกันก่อนจาก episode ที่แล้วท่าตรงนะครับ คุมต่อสู้นะฮะทำคุม อย่าลืมไหล่ซ้ายนะครับ บิดให้เป็นลักษณะของเป้าแคบ นี้เรียกเป้ากว้าง เป้าหนาทำเป้าให้เล็กคือหัวไหล่ออกหาคู่ต่อสู้นะครับ เมื่อเราอยู่ในท่าคุมนะอย่าลืมว่าฐานเราคือฐานของสามเหลี่ยมนะครับ สมมุติว่าเราจะเริ่มหมุนจากซ้าย ให้ทุกท่านนึกภาพของวงเวียนให้ออกนะครับ ขาซ้ายเราคือเข็ม เท้าขวาคือดินสอ เมื่อเราปักเข็มลงไปที่กระดาษ เราจะลากดินสออย่างเดียวนะครับง่ายๆเลย เราจะหมุนทีละ 90 องศา เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ สั่งทางซ้ายคำสั่งคือทางซ้ายคุมนะครับ ให้ผู้เรียนเท้าซ้ายไว้ เคลื่อนเท้าขวาไปข้างหน้าแล้วบิดตัว ลักษณะนี้นะครับ นี่คือทางซ้ายแล้วเปล่งเสียงคุม ทางซ้ายคุม คือด้านนี้นะครับ ซ้ายเป็นหลักเคลื่อนเท้าขวาหมุนตัว คุม ทางซ้ายคุม คุม ทางซ้ายคุม คุม การฝึกกระบี่กระบองหรือดาบเนี่ยร่างกายผู้เรียนนะครับ จะต้องมีความสวยงาม หรือว่าการล็อก position ของตัวเอง การล็อกตำแหน่งตัวเอง จะไม่ใช่การเดินแล้วก็ยืดตัวไปเรื่อยหมุนแล้วก็ยืดตัวแล้วลงอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ <coughs> หมุนในลักษณะที่ระนาบตัวอยู่ที่เดิมนะก็คือรักษาระดับไว้ไม่ยืดตัวอีกทีนะครับ ทางซ้าย ขาซ้ายคือเข็มเท้าขวาดินสอหมุนตัว ทางซ้ายคุม คุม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 นะครับ นี่คือทางซ้าย ทีนี้ทางขวาเหมือนกันเลย การเคลื่อนที่ด้วยดาบ ด้วยลักษณะการคุมต่อสู้และเคลื่อนที่นะครับ ซ้ายเหมือนเดิม ซ้ายปักหลักไว้ เราจะเบี่ยงด้านขวานะครับ เมื่อคำสั่งคือทางขวาคุม ให้ผู้เรียนถอนเท้าขวาลงหลังนะครับ แล้วบิดตัวนะครับ คุม เห็นไหมฮะ ดูที่ปลายเท้านะดูที่เท้านะครับ เวลาเราหมุนด้านไหนก็แล้วแต่ เท้าเราจะบิดตามไปด้วย ลักษณะ นะครับหมุนไปด้านนี้ก็บิดตาม หมุนไปด้านนี้ก็บิดตามเพื่อไม่ให้ร่างกายฝืนดูอีกทีนะครับ ทางขวาคุม คุม ทางขวาคุม คุม ทางขวาคุม คุม ทางขวาคุม หลายครั้งที่ในการเรียนการสอนนะครับนักเรียนจะถามว่าเมื่อเราอยู่ท่าคุมเรากลับหลังหันอย่างนี้ได้เลยไหม ได้นะครับเมื่อเรากลับหลังหันอย่างนี้ก็คือการพลิกตัวเร็วเข้าหาคู่ต่อสู้แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าไม่สามารถที่จะรับได้ทัน อาวุธก็จะโดนเรา ลักษณะการหมุนนะครับที่ safe ที่สุดคือเหวี่ยงเท้าลงหลังนะครับเหมือนเดิมเท้าซ้ายปักหลักหมุนเท้าขวา เหวี่ยงเท้าขวาลงหลังนะครับหมุนรอบตัวอ้อมตัวแต่ให้ระยะของการโจมตีห่างออกไปถ้าปกติเราหันอย่างนี้ ถ้ารับไม่ทันคือเข้าหัว นะครับเราก็ใช้วิธีถอนขา ออกไปก่อน safe เพื่อที่จะรับหรือให้ห่างลักษณะการโจมตีของเป้าหมายก่อน ครับดูอีกทีนะครับจากท่าคุมกลับหลังคุมเหวี่ยงเท้าขวาปักเท้าซ้ายเป็นหลัก อ้อมไปด้านหลัง คุม กลับหลังคุม คุมกลับหลังคุม คุม นะครับอีกทีนะครับ กลับหลังคุม คุม กลับหลังคุม คุม นะฮะลักษณะนี้นะครับคราวนี้ พอเราได้ซ้ายขวากลับหลังเราก็จะให้ผู้เรียนฝึกเพื่อให้เกิดความคล่องตัวตามคำสั่งนะครับก็จะทำซ้ำๆกันไปหลายๆครั้งทางซ้ายคุม คุม ทางซ้ายคุม คุมกลับหลังคุม คุมทางขวาคุม คุมทางขวาคุม คุมทางซ้ายคุม คุมกลับหลังคุม คุม ครับลักษณะนี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ หันไปด้านข้างนะครับไปรอบๆในลักษณะที่อยู่ในท่าทางของการคุมต่อสู้นะครับสำหรับ episode หน้า episode ที่ 5 จะเป็นอะไรก็ขอให้ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหลังกลับมา ทุกคนต้องรอดเราจะชนะไปด้วยกัน